ในก๋านเขียนค่าวนะครับ ผมได้เขียนเป๋นภาษาล้านนาเก๊าเหง้าก่อนนะครับ เพื่อหื้อได้เข้าเถิงสำนวนสำเนียงล้านนาดั้งเดิมอะนะครับ แล้วก็ไปปริวรรตไปเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองและแบบตี้สามนะครับ เพื่อหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันนะครับ เจิญมาติดต๋ามได้เลยนะครับ หลงป่าหลงทิศ หลงมิตรหลงใจ๋ หลงสามวัย หลงใหลมืดนาง หลงเล่นหลงหวย หลงหน่วยบ่าบ้า หลงสุรา หลงฮ้าน หลงอักขระ หลงคะแปก๋าน หลงหน่วยก๋าน หลงจึง หลงใจ๋เข้าเลิก หลงเติกเมินเหิง หลงละเลิง หลงตั๋วข้าเจ้า หลงตั๋วข้าเจ้า ครับ แล้วก็ไปเขียนเป๋นภาษาล้านนานะครับ ปริวรรตแบบตี้สองนะครับ เอา ก็คือก๋านตี้เอาภาษาไทยนะครับ ยืมอักขระภาษาไทยนะครับ มาเทียบเป๋นอักขระล้านนานะครับ แต่ก๋านประกอบกำนั้นก็ใจ๊หลักภาษาไทยนะครับ ประกอบกำขึ้นมานะครับ แต่ไส้ในนั้นมันเป๋นตั๋วอักขระล้านนานะครับ อย่างเช่นนี้ อย่างนี้ ตั๋วนี้ก็ตั๋วหะ ตั๋วละ ตั๋วปะนะครับ มันเป๋นอย่างนี้นะฮะ ตั๋วทะ ตั๋วตะนะครับ ตั๋วสะนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ตั๋วมะเนี่ย ตั๋วจะนะครับ อย่างเงี้ยนะ ตั๋วสะนะครับ อย่างเงี้ย ตังในนั้นมันเป๋นตั๋วล้านนาหมดนะครับ บ่ใจ้เป๋นหอหีบ ลอลิง ปอปาย บ่ใจ้นะครับ บ่ใจ้นะครับ เพราะฉะนั้นภาษาปริวรรตแบบอี้นะครับ มีไว้หื้อสำหรับคนตี้เปิ้นฮู้ภาษาล้านนา เฮียนภาษาล้านนามาเท่านั้นอ่านนะครับ ถ้าคนทั่วไปมาอ่านก็คงต้องผิดเพี้ยนสำเนียงไปเลยทันทีนะครับ บ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนตี้บ่ฮู้ บ่เกยเฮียนมา หื้อไปดู ไปศึกษาในแบบตี้ 3 นะครับ ลองมาดูเลยนะครับ ตั๋วประเภทนะครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 อันนี้ยังเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้ 2 อยู่นะครับ แป๋งนะครับ แป๋งหื้อมันเป๋นปริวรรตแบบตี้ 3 คือต๋ามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดนะครับ เพราะแบบนี้นะครับ มีข้อตกลงปี๋ 28 เปิ้นรองรับอยู่นะครับ เปิ้นหื้อปริวรรตแบบอี้ได้นะครับ ถ้าเป๋นแบบอื่นๆ ก็คงบ่มีตี้อ้างอิงอะนะครับ แบบอี้ คือปี๋ 28 เปิ้นหื้อทำได้นะครับ หื้อแป๋เป๋นสำเนียงนะครับ อู้ไปต๋ามอย่างใดก็ สำเนียงออกมาอย่างใด เสียงออกมาอย่างใด บันทึกไปต๋ามนั้นนะครับ อันนี้ยังเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้ 2 อยู่นะครับ แต่ผมได้แต้มไว้แล้วนะครับ ว่าสีแดงๆ นี่นะครับ คือตั๋วตี้มันบ่ถูก ถ้าเฮาอ่านออกมาแล้วมันบ่ถูกสำเนียงกำอู้ บ่ถูกสำเนียงกำพูดกำอู้อย่างเนี้ย มันออกบ่ได้นะ ถ้าอ่านไปแล้วมันก็จะผิดสำเนียงนะครับ เฮาจะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหื้อมันเป๋นกำอู้นะครับ สำหรับตั๋วสีฟ้าๆ นี่นะครับ ผมได้แต้มไว้เพื่อหื้อ จะหื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ ตี้มามัน ตี้ไปมันเป๋นอย่างไรนะครับ ลองมาดูเลยนะครับ หลงป่าหลงทิศนะครับ ทิศนี่ปกติมันถ้าเฮาจะเขียนอย่างอี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป๋นภาษาเขียนนะครับ ทิศนะ เอาเขียนอย่างอี้ก็ได้นะครับ แต่ในภาษาล้านนาก็เขียนนะครับ มีแบบอี้นะครับ รุ่นหลังๆ มาก็เขียนได้นะครับ เอาตั๋ว ส ฤๅษี หรือคือตั๋วสะเนี่ยนะ สะ ส ฤๅษีนี่ ผันนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ดั้งเดิมของเปิ้นแต๊ๆ แล้วของเปิ้น เปิ้นใจ๊ตั๋วสะ ตั๋ว ส บ เนี่ยนะครับ ก็เลยผมขออนุญาตใจ๊อี้นะครับ จะใจ๊แบบ ส ค ก็ได้นะครับ หลงมิตรนะ หลงมิตรนะครับ ปกติมันมิตรละนะครับ แต่ในภาษาล้านนาแล้วมัน เปิ้นเอาแค่ ม สระอิ ต สะกดแค่นั้นนะ มันก็เลย มันก็มิตรแล้วครับ มันก็มิตรแล้วก็ใครจะเขียนอี้ก็ได้นะ หลงมิตรเนี่ย หลงมิตรนะ แต่ผมขออนุญาตเขียนเหมือนเดิมนะครับ มิตรนะครับ มิตร มิดนะฮะ เนี่ย ดูนะครับ ตั๋วมะสระอิ ตั๋วตะสะกดนะครับ มิดนะฮะ ดั้งเดิมเปิ้นก็เขียนกั๋นอย่างอี้แหละครับ มิดนะครับ หลงใจ๋นะครับ หลงใจ๋ก็มี ใส่ไม้จัตวาไปเนี่ยก็คือ หลงใจ๋นะครับ หลงซามไวนะครับ ซามไวถ้าเฮาเขียนเป๋น ท ล นะครับ ซามไว ถ้าเป๋นกำอู้ โอเค เขียนได้นะครับ บ่มีปัญหา ซามไวก็คือซามไว มันฮู้กั๋นนะ แต่ดั้งเดิม เปิ้น ถ้า ท ล มันอาจเป๋นทามได้นะ ทามไวนะครับ ทามไวนะครับ อย่างอี้นะ อ่านทามไวนะ ถ้าครับ ก็เป๋นภาษาล้านนานะฮะ แต่ถ้าแบบอี้มันคือซามไวแน่ๆ นะครับ ซามไวนะ ก็ถ้าเป๋นภาษาอู้ก็อนุโลมเขียนได้นะครับ ซามไวนะครับ มันเป๋นภาษากำอู้นะครับ ไวนะครับ ไวมัน ในภาษาล้านนามันบ่มีไม้หันอากาศนะครับ หรือเปิ้นบ่เขียนกั๋นอย่างอั้นนะครับ เปิ้นเขียนอย่างอี้นะ ไว ไวสระไอนะครับ จะเป๋นไว จะเป๋นไช จะเป๋นอย่างอี้บ่มีครับ ซามไวนะครับ ใผจะเขียนอี้ก็ได้นะครับ ซามไว เอาแบบนั้นก็ได้ ตั๋ว ท ล แล้วก็ซามไวอย่างอี้นะครับ ก็บ่มีปัญหาครับ เพราะมันเป๋นภาษากำอู้ครับ แต่ในอันนี้แล้วมันเป๋นไอ้ ดั้งเดิมอะ ดั้งเดิมมันสระไอนะครับ สระไอ ก็เลยผมขออนุญาตเขียนอย่างอี้นะครับ ถ้าใผจะเขียนแบบ ท ล ซาม แล้วก็ไว ไม้หันอากาศนี่มันก็บ่มีปัญหานะครับ หลงใหลมืดหน้า อันนี้มาถึงแล้วครับ เสียงวรรณยุกต์โทพิเศษนะครับ ผมได้เอาจุดประดับไว้ เพราะว่าภาษาไทยเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์นะครับ มันต้องหน้านะครับ บ่ใจ้มืดหน้านะครับ ถ้าบ่มีจุดมันก็แค่โทธรรมดาก็มืดหน้านะครับ มันต้องมืดหน้านะครับ อันนี้ก็สุดแล้วแต่เหมือนกั๋นนะครับ ใผจะใส่บ่ใส่ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าสมมุติว่าจะหื้อคนอื่นเปิ้นอ่านได้ก็ใส่ดีกว่านะครับ หน้านะครับ หลงเล่นนะ โทพิเศษทำแล้วนะครับ อันนี้ต๋ามแบบฉบับของผมนะครับ หลงเล่น หลงหวยนะฮะ หลงเล่น ใผจะเอาไปใจ๊ตวยก็ ผมก็บ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ก็แล้วแต่ใผจะใจ๊บ่ใจ๊นะครับ หลงหน่วยบ่าบ้านะครับ บ่าบ้า หน่วยบ่าบ้านะครับ ท่านคงฮู้จักหน่วยบ่าบ้าเนี่ยนะครับ แต่ก่อนผมเล่นกอล์ฟเนี่ยก็กอล์ฟอยู่นะครับ ก็คือหน่วยบ่าบ้านะครับ ลูกกอล์ฟนะครับ มันตวยกั๋นกู้วันตึงวันนะครับ โอ้โห มันเตียวหน่วยลูกเดียวนั่นนะ มันตวยตี๋กั๋นปั๊บปั๊บปั๊บ หน่วยบ่าบ้านั่นนะครับ อันนี้หลงหน่วยบ่าบ้า หลงสุรานะครับ สุรานะครับ มันบ่ใจ้สุนะ สุมันเสียงเอกครับ หลงสุรา หลงฮ้านนะครับ เสียงตรีนะครับ หลงฮ้านนะครับ หลงอักขระนะครับ อักขระ อักมัน อันนี้มันอักนะ อักขระนะครับ ภาษาเหนือมันต้องอักครับ อักขระ สำเนียงมันต้องออกจัตวานะครับ อักขระ หลงอักขระ อักขระมันก็อ่านจะได้นะครับ อักขระ ปกติมันก็อักขระ อักขระ อักขระนะครับ ปกติมันต้องอ่านเป๋นอักขระนะครับ ตั๋วนี้นะ หลงคะนะครับ ใส่อักขระก็ใส่เข้าไปเนี่ยก็ได้ครับ หลงคะ แป๊ก๊านนะครับ แป๊ แป๊ก็คือชนะนะครับ ก๊านก็คือแพ้นะครับ มันสับกั๋นนะครับ ในภาษาเหนือกับภาษาไทยนะครับ ก็งงๆ เหมือนนะครับ แป๊ก๊าน แป๊คือชนะนะครับ ก๊านก็คือแพ้นะครับ <laughs> นี่มัน หลงหน่วยก้านนะครับ หลงเจิงนะครับ เชิงมันตั๋วจะนะครับ ตั๋วเสียงสามัญเปิ้นใจ๊ตั๋วจะนะครับ เพราะนั้นเฮามาเขียนเป๋นกำอู้ก็เจิงนั่นแหละครับ เขียนเป๋นกำอู้เจิง หลงใจ๋นะครับ เข้านะครับ เข้าเสียงโทพิเศษนะครับ เข้าเลิก หลงเติกเมินเหิง หลงละเริงนะครับ ตั๋วนี้ก็ถ้าจะเอาลอลิงเขียนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป๋นภาษาล้านนานะครับ ละเริง มันเสียงลอตี้แต๊จริงก็คือลอลิงนะครับ หลงละเริง แต่ถ้าอันนี้มันก็ออกไปตางไทยหน่อย หลงละเริงนะครับ แต่มันก็อย่างไรก็อ่านละเริงนะครับ จะเป๋นฮอมันก็บ่ได้ครับ เพราะว่ามันออกไปตางไทยนะครับ ตั๋ว ข้า โทพิเศษนะครับ หลงตั๋วข้าเจ้านะครับ โทพิเศษเหมือนกั๋นนะ ใส่จุดหื้อเปิ้นเนี่ย อันนี้บังคับเลยนะครับ ว่าจะเป๋นฝรั่งมังค่าหรืออาเซียนหรือมาจากไหนก็จ้างอะ ถ้าอ่านต๋ามภาษาไทยต้องอ่าน หลงตั๋วข้าเจ้านะครับ ต้องอ่านอย่างอี้นะครับ ได้แล้วนะครับ ลองมาดูเลยนะครับ หลงป่า หลงทิศ หลงมิตร หลงใจ๋ หลงทรามวัย หลงใหลมืดหน้า หลงเล่น หลงหวย หลงหน่วยบ่าบ้า หลงสุรา หลงฮ้าน หลงอักขระ หลงคะแปก๋าน หลงหน่วยก้าน หลงเจิง หลงใจ๋เข้าเลิก หลงเติกเมินเหิง หลงละเริง หลงตั๋วข้าเจ้า หลงตั๋วข้าเจ้า นะครับ ในหลักก๋านนะ ขอฝากไว้นะครับ ถ้าจะเขียนหื้อคนอื่นเปิ้นได้อ่านนะครับ ขอเน้นหื้อคนเปิ้นได้อ่านแล้วก็หื้อมันได้สำเนียงอะนะครับ ลองไปคิดค้นกั๋นมานะครับ ว่าจะเขียนแบบใด หื้อมันเปิ้นหื้อได้อ่านแล้วหื้อมันได้สำเนียงอะ หรือใก้ตี้สุดอะนะครับ บ่ใจ้แล้วหื้อเปิ้นอ่านแล้วมันเบี้ยวสำเนียงไป เอาไทยป๋นเมือง มันบ่ใจ้นะครับ ถ้าจะเป๋นค่าวแล้วมันจะต้องเป๋นเมืองนะครับ สำเนียงเมืองอะ อ่านแล้วได้หื้อได้สำเนียงเมืองอะนะครับ